เจริญพรพุทธมามกะสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็ เข้ามาอยู่ในสมบูรณ์บรรยายธรรมเช่นเคย ตอนนี้ไปเป็นเรื่องของพระสารีบุตร จะได้กล่าวในเรื่องของพระสารีบุตรให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ฟัง พอเข้าใจ ในเรื่องของพระสารีบุตร ท่านเกิดในวรรณะพราหมณ์มหาศาล นามเดิมว่า อุปติสสะเกิดที่หมู่บ้าน อุปติสสะ เมืองนาลันทา บิดาเป็นนายบ้านชื่อ วังคันทะวังคันตะ มารดาชื่อว่า นางสาลี มารดาชื่อว่านางสาลีมีเพื่อนสนิทชื่อโกริตะ ได้ศึกษาศิลปวิทยาด้วยกัน ในวัยหนุ่มมีเด็กหนุ่มวัยเดียวกันเป็นบริวาร500 คน เวลาจะไป เล่นน้ำในแม่น้ำหรือจะไปหาความสำราญในอุทยาน อุปติสสะ จะมีวอทองเป็นพาหนะนั่งไป อุปติสสะกับสหาย คู่ใจโกริตะ ไปชมมหรสพ บนยอดเขาอันเป็นงาน ประจำปีของเมืองราชคฤห์ ทุกปีจะมีความสนุกสนานรื่นเริง แต่ ปีนี้ ทั้งสองกลับ มีกิริยาอาการ และความรู้สึกไม่เหมือน เก่า ถึงตอนหัวเราะก็ไม่หัวเราะถึงตอนเศร้าโศก ก็ไม่แสดงอารมณ์โศก ถึงตอนจะให้รางวัลก็ไม่ได้ให้รางวัล มีอาการเฉยชา ต่างคิดเบื่อหน่ายต่อการดูการ เล่น คำนึงถึงอายุสัตว์ที่มีอายุสั้น ไม่ถึง100 ปีก็ตาย เกิดความเบื่อหน่ายในเพศฆราวาส เมื่อละครเลิกแล้วพร้อมด้วยบริวาร ชวนกันออกบวช เป็นปริพาชกในสำนักของสัญชัยปริพาชก ในเมืองราชคฤห์ ซึ่งกำลังมีชื่อเสียงโด่งดัง อุปติสสะ ปริพาชกเป็นคนฉลาด เป็นคนฉลาดศึกษาคำสอนของสนชัยปริพาชกอยู่ไม่นาน ก็เจนจบ แต่ก็พบว่ายังไม่ใช่คำสอน ที่จะทำให้พ้นทุกข์ได้ ทั้งสองจึงชวนกันจาริก ไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อพบ ประสบ สนทนากับนักบวช ที่ทรง มีความรู้ เพื่อพ้นจากทุกข์ อย่างที่ต้องการแต่แล้วก็ผิดหวัง เพราะสนทนากันแล้วนักบวชเหล่านั้น ก็ไม่สามารถชี้ทางแห่งความพ้นทุกข์ให้ได้ เมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ปริพาชกทั้งสองสหาย ก็ตกลงกันว่า หากใครบรรลุอมตะธรรมก่อน จง บอกกันด้วย ช่วงเวลาที่อุปติสสะและ โกริตะออกบวชเป็นปริพาชก และแสวงหาโมกขธรรมอยู่นั่น เป็นช่วงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนธรรมแล้ว ได้1 พรรษา มีพระสาวกอยู่60 รูป ทั้งหมด ล้วนสำเร็จเป็นพระอรหันต์สาวกทุกรูปกำลังออก ไปประกาศพระพุทธศาสนาตามเมืองต่างๆ พระอัสสชิเป็นอรหันต์รูปหนึ่งในปัญจวัคคีย์ เช้าวันหนึ่ง ท่านเข้าไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ ได้สวนทางกับอุปติสสะปริพาชก ซึ่งกำลังเดินกลับสำนัก ทันทีเห็นพระเถระ อุปติสสะก็เลื่อมใส เพราะ พระเถระเดินด้วยอาการสำรวม เลี้ยวซ้ายแลขวาอย่างระมัดระวัง จึงตัดสินใจ เข้าไปสนทนาด้วย ได้เดินตาม ไปห่างๆได้เดินตามไปห่างๆ ขั้นเห็นพระเถระแสดงท่าทีจะนั่งฉันอาหาร จึงรีบเข้าไปแสดง ความเอื้อเฟื้อด้วยการ ตั้งนั่ง ของตน ถวายพระเถระถวายน้ำดื่ม เมื่อฉันเสร็จ จึงได้สนทนาสอบถาม ถึงพระศาสดา พระอัสสชิเมื่อทำให้อุปติสสะปริพาชกเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าได้แล้ว จึงสอนธรรมความว่า เยธัมมัง เหตุปปภวา เตสังเหตุเหตุงตถาคโต อาหัง เตสัญจโย นิโรโธจะ เอวังวาทีมหาสัมมโน ธรรมเหล่านั้นเกิดแต่เหตุ พระตถาคตตัดเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และการดับเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะ มีปกติตัดอย่างนี้ อุปติสสะปริพาชกฟังจบแล้วรู้แจ้งว่า ทุกสิ่งเกิด ขึ้นมาแล้ว มีอันต้องดับไปเป็นธรรมดา แล้วได้บรรลุโสดาปัตติผลณที่นั่นเอง เมื่อทราบว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเวฬุวัน ป่าไผ่ของพระเจ้าพิมพิสาร ก็ ส่งพระเถระไปก่อน ส่วนตนจะตามไปที่หลัง เมื่อนำข่าวดีไปบอกโกริตะ ด้วยสีหน้าและแววตาที่เอิบอิ่มด้วยปิติแล้ว จึงได้บอกเนื้อความของอมตะธรรมนั่นแก่โกริตะ ทำให้โกริตะบรรลุโสดาบัน จึงตกลงกันจะไปเฝ้า พระพุทธเจ้า ก่อนไปเข้าไปซักชวนพระอาจารย์สนชัย แต่สัญชัยปริพาชกตอบปฏิเสธ เพราะลาภสักการะและความยิ่งใหญ่ในฐานะเจ้าลัทธิ ทำให้ไม่อาจลดฐานะของตนลงมาเป็นศิษย์ใครได้ พร้อมกับถามว่าในโลกนี้มีคน โง่มาก หรือมีคนฉลาดมาก เมื่อได้รับคำตอบว่า คนโง่มาก คนโง่มีมาก คนฉลาดมีน้อย ก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้น คนฉลาด จะไปหาสมณโคดม ส่วนคนโง่ จงมาหาฉัน ส่วนคนโง่จงมาหาฉันอย่างนี้ เมื่อทราบว่าอาจารย์ปฏิเสธ จึงพร้อมด้วยปริพาชกบริวาร 250 คนไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเวฬุวัน เมื่อไปถึงวัด เวฬุวันขณะนั้นพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรม โปรด พุทธบริษัทอยู่เมื่อจบ พระธรรมเทศนา ปริพาชก บริวาร250คนบรรลุเป็นพระอรหันต์ ยกเว้น อุปติสสะและ กุริตะ ยังคงเป็นพระโสดาบันเช่นเดิม เนื่องจาก มีอุปนิสัยน้อมไปเพื่อ ทำประโยชน์อันยิ่งใหญ่และปรารถนาเป็นพระอัครสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วด้วย จึงทำให้บรรลุอรหันต์ช้ากว่าบริวาร พระพุทธเจ้าทรงบวช ให้ ด้วย วิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ด้วยพระดำรัสว่า จงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำ ทุกข์ให้หมดสิ้นไปด้วย โดยชอบเถิด เมื่อบวชแล้วอุปติสสะ ได้ชื่อเรียกตามตระกูลว่าพระสารีบุตร ส่วนโกริตะชื่อว่า มหาโมคคัลลานะ ทั้งสองได้เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวา ตามลำดับ เป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งใน การประกาศพุทธศาสนา เมื่อบวชแล้ว7 วันพระโมคคัลลานะได้บรรลุพระอรหันต์ เพราะพระสารีบุตรบำเพ็ญสมณธรรมณถ้ำ สุกะ ในถ้ำสุกรขาตะ เชิงเขาคิชกูฏเขตเมืองราชคฤห์ ได้บรรลุพระอรหันต์ในวันที่15 ค่ำ เดือน 3 เดือนมาฆะเป็นวันมาฆะ หลังจากบวชได้15 วัน พระสารีบุตรได้เป็นอุปัชฌาย์บวชให้สามเณรหลายรูป อาทิสามเณรบัณฑิตสามเณรลาหุนสามเณร สุขะสามเณรสังกิจจันสามเณรทัพพะ และยัง ได้ชักชวนน้องชายชื่อพระจุนทะ พระอุปเสนะ พระเรวตะ และน้องสาว คือ จาลา อุปจาลา และ สีสุปจาลา ออกบวชในพระพุทธศาสนาท่านยังเป็น ผู้เสนอ แนะให้พระพุทธเจ้าบัญญัติสิกขาบท เพื่อช่วยรักษาพุทธศาสนาให้มั่นคง และเสนอให้ทำสังคายนา หรือ รวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เป็นหมวดหมู่ ภายหลังพุทธปรินิพพาน พระมหากัสสปะ ได้ประชุมสงฆ์ จัดทำปฐมสังคายนา ก็ได้จัดหมวดหมู่ตามที่พระสารีบุตรเคยเสนอเอาไว้ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาที่เล่าเรื่องของพระสารีบุตรให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ได้เข้าใจ ในบทบาทของพระสารีบุตรและพระ โมคคัลลานะ ที่เกิดขึ้นมา ในพุทธศาสนาในคราวครั้งนั้นที่เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาของพระผู้มีพระภาคเจ้า วันนี้ก็สมควรแก่เวลา ขอให้สาธุชนทั้งหลาย จงอยู่ดีมีสุขตลอด กันทุกคนทุกคน เจริญพร